แกะออกเลยนะดูนะ
แกะ
มาแล้วครับ นี่คือการเริ่มใช้งานนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามโหมด
สกูตเตอร์นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ อะไรนะ Xiaomi นี่ครับผม
เริ่ม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับสกูตเตอร์นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Xiaomi นะครับเป็น เอส วัน นะครับ วัน เอส ไม่ใช่ เอส วัน นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมาแกะกล่องไปด้วยกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมาตามมาตามมา
นี่เลย
นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปด้วยกันเลยนะครับผม เอาสดๆใหม่ๆเลยนะครับผมนะเรามาตัดแบบริบบิ้นไปด้วยกันเลยนะครับผม
너 때문 에 I'm going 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 crazy.
อะไรนะ
เราจะเป็นรีวิวแรกๆเลยนะครับ
ครับผม
รุ่นนี้ ภาษาไทยนะครับ อันนี้เราจะ
เรามาแกะกล่องแกะกล่องนะครับ Xiaomi ครับผม Xiaomi นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ
นี่เลยครับ ครับ
ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทีนี้ก็จะ
นี่คือวิธีการประกอบนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก
ประกอบ Xiaomi นะครับผม
ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันต้องมีสายไฟ
แต่เราต้องเอา ลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปเลย
นี่ครับผม
ปึ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเมื่อกี้เราแกะมาแล้วนะฮะแกะมาประกอบแฮนด์ไปแล้วนะครับผมครับผม
ให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ
ยังอะไรครับผม
ยางอะไหล่ที่เขาแถมมาให้นะครับ มีทั้งยางนอกแล้วก็ยางใน
ครับผม
ยางในนะครับ
ฮะ
อยู่ด้านนี้
ยางในมาด้วยนะครับผม
นะครับ มาตรฐาน Xiaomi
Xiaomi นะครับผม
นะและนี่ก็จะเป็นกล่อง แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับผม
นี่แบตเตอรี่ชาร์จนะครับหัวชาร์จนะครับ
แบตเตอรี่ชาร์จนะครับผม
อันนี้ที่สูบลม
ที่สูบลมนะ
ที่สูบลมนะครับ ที่สูบลมแถมมาด้วย นะครับ อันนี้น็อตสี่ตัวที่เราจะต้องติดนะครับ แล้วก็ไข
ฮะ
น็อตสี่ตัวนะ อันนี้ก็แบตเตอรี่อันนี้แหละ สายแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ เหมือนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊ก คล้ายๆกับแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเลย นะครับ เนี่ยถอดออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้ ก็ต่อหัวต่อเหมือนกันเสียบเข้าไปอย่างนี้
อืม
เสียบนะ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จก็อยู่เนี่ย ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ที่ชาร์จ รุ่นนี้ก็ใช้เวลาชาร์จ เต็มที่ ก็ประมาณไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับ
สี่ชั่วโมงนะครับผม
สี่ชั่วโมงรุ่นนี้ถ้าเราชาร์จ ชาร์จเต็มปุ๊บเราสามารถขับได้ ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร
สามสิบกิโล
นะครับ ความเร็วนะครับที่เขาเขามีมาให้ของ Xiaomi นะครับ ความเร็วสูงสุดก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโล
ครับผม
นะฮะ แต่ที่ที่ที่เขาเห็นรีวิวของฝรั่งเขาทำกัน เขาสามารถปรับเป็นถึง สามสิบห้า ได้ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้พอเราตั้งขาขึ้นปุ๊บเราก็ล็อกนี้ปั๊บ แล้วเราก็จะเป็นล็อกอย่างนี้ นะครับ นี่เลย ต่อไปเราจะไขนะฮะ น็อตที่เขาให้มาหลังจากที่เราประกอบเมื่อกี้เนี่ยใส่เข้ามาอย่างเงี้ย นะเออเราก็มาอย่างนี้ปั๊บ ครับเราก็แกะที่เขาให้มา ทั้งหมดสี่ตัวสี่ตัว แต่เขาให้มา เผื่อหายนะครับห้าตัวครับ นะฮะ เผื่อหายห้าตัวเผื่ออันนึงพังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วางไว้ก่อน สี่ตัวแล้วก็ใส่นี่เลยครับไขปั๊บ นี่ฮะ ใส่น็อตสี่ตัว แล้วก็ใส่ ใส่ไปก่อนก่อนที่เราจะไขให้แน่นนะครับ ไม่ยากครับมีการ ทำมาให้ง่ายอยู่แล้ว นะครับ Xiaomi รุ่น Mi Electric Scooter หนึ่ง เอส นะครับหรือ วัน เอส นั่นเอง ครับ ต่อไปนะเราก็ไม่ต้อง เสียตังค่ารถ รถรางแล้วครับที่นี่เขาส่วนมากจะขึ้นรถรางเราสามารถวิ่งในเมืองไปที่ไหนที่ไหนได้เลยด้วย e-scooter ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียอะไรแล้ว แต่เป็นกฎของ เยอรมนี นะครับ ท่านมีตัง แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะขับได้กันทุกคนนะครับเราต้องไปทำทะเบียนก่อน นะครับ ทุกคันนี้จะต้องมีทะเบียน ต้องไปจ่ายเหมือนว่าไปจ่ายค่าป้ายทะเบียนเพราะว่า e-scooter นี่ บางคนนี่จะคิดว่าเป็นของเด็กเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหมือนคือเหมือนยานพาหนะตัวหนึ่งเลย นะครับ สามารถที่จะต้องมีวุฒิภาวะ เด็กต้องอายุ ต้อง เกินสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับที่จะสามารถที่จะขับได้นะครับเด็กเล็กๆนี่ห้ามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ที่ท้ายนะครับ นี่เลยครับนี่ ตัวนี้คือ จะต้องมีที่แปะทะเบียนนะครับ
อ่าทะเบียนสกูตเตอร์ที่นี่ต้องมีทะเบียนนะครับผม
ต้องมีทะเบียนทุกคน
ต้องจ่ายภาษีนะฮะ
ต้องจ่ายภาษี
วิ่งในเมืองต้องจ่ายภาษีนะครับผม
ปีหนึ่งก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับเหมือนแล้วแต่เราจะเลือกบริษัทว่าเราจะบริษัทไหนแล้วก็เปรียบเทียบเอา
ครับผม อ่าฮะ
บางบริษัทก็แพงบางบริษัทก็ถูกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ขั้นต่ำสุดก็ประมาณปีละยี่สิบเก้ายูโร
อืม
ปีหนึ่งยี่สิบเก้ายูโรก็ถือว่าโอเคครับ
ครับผม
เวลาเราขับไปที่ไหนในเมืองก็คือจะขับได้แต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับ
อืม ครับผม
ตำรวจที่นี่ก็จะ
<laughs> ปรับ
ปรับทั้งปรับทั้งโดนเยอะครับ ถือว่าเราเหมือนว่าเราซื้อทาง ของประเทศนี้
เหมือนรถยนต์เลยนะครับจ่ายภาษีจ่ายภาษีเหมือนรถยนต์มีทะเบียนนะครับ
เหมือนรถยนต์เลยต้องจ่ายภาษี นะครับต้องมี
แล้วก็มี
นี่เลย
ก็มี วันนี้ถอยมาสองตัวนะครับ
สองตัวเลยโชว์
ตัวละ สี่ร้อยเก้าไอ้สามร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม ถูกกว่าบ้านเรานะถูกกว่าบ้านเรานะ
ติด ถูกกับบ้านเราแน่นอน
ครับผมบ้านเราเท่าไหร่นะ
บ้านเราก็ตกหมื่นเกือบหมื่นห้าได้หมื่นสี่หมื่นห้า
นี่นะหมื่นสี่กว่า
ครับ
มาสองตัวก็ตกประมาณ แปดร้อยยูโรนะครับใช้ไปประมาณแปดร้อยยูโรนะครับ
แปดร้อยยูโร
ครับผมก็ตกประมาณสองหมื่น
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
เกือบสามหมื่นครับเกือบสามหมื่นนะครับผม
เกือบสามหมื่น นะครับ
นะฮะ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวจะไป test ให้ดู
เดี๋ยวจะไป test ให้ดูนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราจะให้มามาให้ดูนะครับ การใช้งาน e-scooter นะครับ ว่าเริ่มใช้งานยังไง นะครับ อันดับแรกนี่ก็คือของใหม่เราก็ต้องแกะก่อนนะฮะ แกะออกเลย
แกะเลย
นะครับ เหมือนโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มือถือเราก็ต้องแกะหน้าจออย่างเงี้ย
ครับผม
นี่คือหน้าจอของเขานะครับ นี่แกะกันสดๆเลยนะฮะ แปะไว้นี่แหละ นี่ นะฮะ ทุกอย่าง เขามีมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นกระดิ่งนะกระดิ่ง กระดิ่งดังมากนะครับ กระดิ่งนี้ดีดดังแป้งเลยนะดูนะ โอ้โห
ดังดัง
เนี่ยฮะดีดดังเป้งเลยนะครับ เบรกหน้า อันนี้เบรกหน้าคือเป็นเบรกที่ไม่ได้มีสายนะครับ มีสายนี่คือจะเป็นเฉพาะเป็นสายดิสเบรกนะครับ อันนี้เขาจะมีจานดิสเบรกมาให้เลย นะครับ อันนี้เป็นจานดิสเบรกสำหรับเบรกล้อหลังนะครับ แต่รุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ล้อหน้านี้เป็นมอเตอร์ทั้งหมด อันนี้คือจะเป็นเบรกของล้อหน้า เฉพาะล้อหน้า อันนี้ล้อหลัง นะฮะ อันนี้เป็นคันเร่ง เราจะเปิดนะครับ เปิดก็กดทีเดียวเท่านั้นเองนะฮะ มันก็จะติดเลย มาแล้วครับนี่ครับ นะฮะ นี่คือการเริ่มใช้งานนะครับ ครั้งแรกนะครับ e-scooter รุ่นนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับ มีโหมดแรกนะครับ เป็นโหมด อันนี้จะเป็นการเปิดปิดไฟก่อน เปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟนะครับ ไฟนี่สว่างมาก เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟที่สว่างกลางคืนนี่สว่างชัดเจนนะฮะ พร้อมด้วยไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่ก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าต้องตามหลักกฎ ของเยอรมนีนะครับ เราต้องให้ทุกอย่างให้ชัดเจน เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดเราต้องกดสองทีพร้อมกันนะครับ กดที่หนึ่ง สอง จะเป็นโหมด S นะครับ โหมด S นี่สูงสุดนะครับ แต่ถ้าโหมดต่ำสุดนี่โหมดเดินนะครับ โหมดเดินนี่เป็นรูปคนเดินนะครับ อันนี้จะวิ่งสูงสุดได้ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็ว
อืม
ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเหมือนเดินคุยกันนะครับ โหมดนี้พิเศษที่ว่าที่ Xiaomi ทำมาคือ เราสามารถเพื่อนเราเดินไปกับเพื่อนไปช้อปปิ้งในเมือง นะครับ โหมดนี้ เราก็ไม่ต้องเดิน
ช้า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 
เราไม่ต้องเดินครับ เราไปเรื่อยๆ มันจะเท่ากับคนเดินเลยไม่ต้องกลัวว่าเครื่องของเรามันจะไปเร็วกว่าเขา
ๆอืม อืม
เหมือนเราเดินอยู่แต่เราไม่ได้เดิน
อืม
เพื่อนก็เดินซื้อของซื้อของไปแล้วก็คุยกันไปคุยไป เพื่อนไม่มี แต่เราจะเดินคุยกับเพื่อน แล้วก็ใช้โหมดนี้ นะครับ ต่อไปโหมดที่สองนะครับ เป็นโหมด D นะครับ นี่โหมด D นะครับโหมดที่สอง โหมด D นี่คือจะทำความเร็ว สิบ ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ก็วิ่งแบบว่าเวลามีคนชุมชุมชนคนเยอะแยะ เราเพื่อที่จะให้แบบว่ามันไม่เร็วมาก
อืม
นะครับในการควบคุมคนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไปชนคนชนเด็กชนอะไรก็แล้วแต่ที่เดินผ่านตัดหน้าไปตัดมา สิบ ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโหมด D นะครับ
อืม
และพิเศษ Xiaomi ให้มา สาม โหมดด้วยกันนะครับ
หมด
โหมดที่ สาม คือโหมด S นะครับโหมด Super โหมดสปอร์ตนั่นเอง เนี่ยเขาเรียกว่าโหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตนี่ก็คือความเร็วก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับโหมดนี้ก็คือวิ่งตามถนนได้เลย วิ่งไปได้เลย ยี่สิบ ยี่สิบห้า นี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับ ในการที่ว่าเราที่จะเอาอยู่ นะครับสกูตเตอร์นี่ปลอดภัย ก็คือเราสามารถที่ ผมว่าปลอดภัยกว่าจักรยาน นะครับ เพราะว่าเราสามารถขึ้นไปยืนขับ ถ้าเราเกิดเหตุฉุกเฉิน นะครับ หรือว่ามีคนตัดหน้าเราก็สามารถกระโดดได้เลย จักรยานนี่เรากระโดดยากนะครับ เพราะว่าเรานั่งขับอยู่ พอจะถีบจักรยานล้มลงไปเนี่ยสกูตเตอร์นี่เราสามารถทิ้งมันออกไปแล้วเราก็จะกลิ้งท่าไหนกลิ้งได้เลยนะฮะยังไงก็ นี่เลยผมว่า e-scooter นี่ ปลอดภัยกว่า แล้วก็ มีระบบป้องกันเยอะกว่านะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับสามารถมีการควบคุมแอปได้นะครับแอปของ ของ Xiaomi นะครับ เราก็ต้องไปโหลดแอปนะครับ โหลดแอป นะเดี๋ยวอันนี้ปิดก่อนนะฮะแล้วก็ปิดปุ๊บกดแช่มันก็จะปิดนะครับ แล้วก็จะมีการโหลดแอปนะครับเป็น smart app นะครับโหลดแอปในโทรศัพท์นะครับโหลดแอปก็จะมีชื่อบอกว่าของ Xiaomi e-scooter นะครับแล้วก็โหลดเพื่อที่จะเป็นการเปิดปิดล็อก นะครับ เปิดปิดล็อกว่าเราจะใช้ไม่ใช้หรือว่าเราจะถ้าเราล็อกแอปล็อกแอปไว้นะครับ เราก็ สามารถจอดไว้ได้เลย ไม่สามารถที่ใครจะเอาไปได้ เพราะถ้ามาขยับปุ๊บนะ ถ้าเราล็อกแอปไว้มันก็จะมีเสียงดังติ๊ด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 ว่ามีคนมาขยับนะครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันการโจรกรรม ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือระบบของ e-scooter Xiaomi หนึ่ง เอส นะครับ รุ่นนี้
สุดยอดนะครับ Xiaomi นะครับผม เป็นสกูตเตอร์ที่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สกู๊ตเตอร์ วัน เอส นะครับผมของ Xiaomi นะครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากนะครับผม